ล่าสุด OpenSea เนี่ยได้ประกาศเปิดตัวหรือขยายแพลตฟอร์มไปยัง chain Solana แล้วนะฮะ และนี่อาจจะส่งผลดีระยะยาวให้กับ NFT หรือ Metaverse บน chain Solana หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปชมโปรเจกต์ที่น่าสนใจกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงโปรเจกต์ Metaverse ที่โบสนใจบน chain Solana กันนะฮะ ด้วยการที่กระแสล่าสุดจากการที่ OpenSea ขยายแพลตฟอร์มยัง chain Solana นั้นมันก็ทำให้ตลาด NFT บน chain Solana แบบโตขึ้นมาแบบระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ แต่มุมมองส่วนตัวโบมองเฮ้ยเรามามองเรื่องระยะยาวดีกว่านะฮะ ในระยะสั้นเนี่ยปาร์ตี้ของการที่จะกระโดดเข้าไป แล้วเก็งกำไรราคานั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะพาเพื่อนๆไปเสี่ยงดอยมากนั่นเองนะฮะ และก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะ และหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนโบก็อย่าลืมกดให้ค่าขนมตรงนี้ได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ เป็นเพียงแค่เนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับแต่ไม่เสียเวลาเพื่อนๆและเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ โดยโปรเจกต์ที่โบจับตามองที่สุดเลยเกี่ยวกับ segment Metaverse ที่จะอยู่บน chain Solana ก็คือเจ้าโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Portals นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Portals เนี่ยมุมมองส่วนตัวโบเองนะโบมองว่ามันอาจจะเป็น Sandbox แห่ง chain Solana ก็ได้เลยนะฮะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อตัวโปรเจกต์เนี่ยได้เปิดตัวเมื่อประมาณปลายปี 2021 เนี่ย เมื่อต้นปี 2022 นี้เองนะครับเขาก็สามารถระดมทุนรอบ seed ไปได้ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์นะฮะ และ Venture Capital ที่เข้ามาลงทุนในตัวเขานั้นก็ไม่ได้ขี้ๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น back ใหญ่ในฝั่ง Solana Ventures กับ Alameda Research เนี่ย หรือจะเป็น Venture ที่มีชื่อว่า Multicoin Capital Sky Vision นะฮะ หรือจะมี Greylock ที่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทลงทุนใน Tech Startup หรือว่าบริษัทใหญ่ ๆ ที่อยู่นอก Web3 แบบเยอะมาก ๆ เลยนะฮะ ถือว่าเป็น lead investor ที่โหดพอสมควรเลยนะฮะ หลัก ๆ แล้วเนี่ยในมุมมองส่วนตัวโบโบมองว่าเอ้ยหลังจากที่โควิดเนี่ยมันเข้ามามีผลกระทบกับพวกเรา เราก็เริ่มทำการ online meeting มากขึ้นนั่นเองนะฮะ และ segment ที่มันกำลังเติบโตแบบระเบิดระเบ้อเลยก็คงจะเป็นเกี่ยวกับพวก virtual meeting ซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นพวก Gather Town อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คงจะเห็นราคาเขาเหมือนกัน ซึ่งตัว Portals นั้นก็อาจจะเข้ามา disrupt วงการนั้นในโลก Web2 นั่นเองนะฮะ ก็เลยสามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนระดับใหญ่ๆ บิ๊กๆ เข้ามาได้เนาะ และนักลงทุนในโปรเจกต์ของเขาก็ไม่ได้จะมีแค่ Venture Capital ที่น่าจับตามองนะฮะ แต่ก็ยังมี FTX US แล้วก็มี Binance US ที่เข้ามาเป็น partner เขาเข้ามาจับจองที่ดินในตัวแพลตฟอร์มของเขานั่นเองนะฮะ ซึ่งตัว Portals นั้นถ้าเรามองในแง่ของ Investor Backer Partner เนี่ย เฮ้ย มันน่ากาวมาก ๆ เลยนะฮะ ส่วนตัวโปรเจกต์นั้นถามว่ามัน under the radar ไหม ในมุมมองโบถ้าหากว่าเราไม่ได้มาสนใจในฝั่ง chain Solana เนี่ย มันก็ยากที่จะรู้จักนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามองโดยรวมแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับ Sandbox มันก็ under the radar มากพอสมควรเลยนะ แต่ราคาไม่ได้ under ขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยแอบสูงอยู่มากเลยนะฮะ เพราะว่า การที่เพื่อนๆจะจับจองเป็นที่ดินเจ้าของห้องในเกม หรือว่าในแพลตฟอร์ม Portals เนี่ยก็เริ่มต้นที่ประมาณ 66 Solana หรือราวๆเกือบๆ 200,000 บาทนั่นเองนะฮะ หรือถ้าหากว่าเราทุนน้อยหน่อยเนี่ยมันก็จะมี NFT ประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Portal Citizen Card นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวโบจะอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังเนาะ และเดี๋ยววันนี้ภายในคลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆทุกคนไปวิ่งเล่นในที่ดินของเกม Portals ซึ่งก็จะมีที่ดินของโบเองหรือและจะเป็น Demo Downtown นะฮะ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่ม เจาะลึกในเรื่องของที่ดินตรงนู้นกันเนี่ยเรามาลองส่องดีกว่าว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของหรืออยากจะจับจองพวกที่ดินใน Portals เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง มันจะมีความแตกต่างแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงนะฮะงั้นเรามาเริ่มส่องกันเลยดีกว่านะครับซึ่ง Access Card หรือว่าบัตรที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้าไปจับจองที่ดินหรือเป็นเจ้าของ ห้องในเกม Portals หรือแพลตฟอร์ม Portals ได้เนี่ยก็จะมี 2 ประเภทนะฮะ ก็จะมีสำหรับ Citizen แล้วก็ Real Estate นั่นเองนะครับ ซึ่ง Citizen Card นั้นก็จะมี 2 ประเภท มี Genesis และมี Standard นะฮะ ซึ่งการที่เพื่อนๆมีการ์ดพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เพื่อนสามารถที่จะเข้ามาเล่นในเกมได้ และมีห้องของตัวเอง สามารถที่จะ invite เพื่อนเข้ามาได้สูงสุด 3 คน สามารถที่จะแต่งห้องเอา NFT ที่เรามีใน wallet ของ Ethereum หรือว่า Solana เนี่ยเข้ามาตั้งโชว์ได้นั่นเองนะฮะ ส่วน Real Estate นั้นก็จะเป็นสำหรับคนที่มีcommu ใหญ่หน่อย คนที่เป็นบริษัทใหญ่หน่อยนั่นเองนะฮะจะเริ่มต้นที่เราสามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้ประมาณ 30 คนนะ ถ้าโบจำไม่ผิดขึ้นไปถึงประมาณ 150 คน หรือในอนาคตก็จะมากกว่านั่นเอง ซึ่งทั้ง 2 บัตรเนี่ยก็รองรับ voice chat นะฮะ ก็คือเราสามารถพูดคุยกันในห้องแบบคุยกันแบบเฮฮาปาร์ตี้เล่นกันได้เลยนะฮะ ทุกอย่างสามารถ customizable เราสามารถที่จะแต่งห้องได้ เราสามารถที่จะเอา NFT มาประดับห้องได้นั่นเอง หรือจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะใส่พวก HTML เกม ใส่พวกเว็บเกมอะไรทำให้ interact กับพวกเฟอร์นิเจอร์ได้หมดเลย เดี๋ยวโบจะมาเปิดให้เพื่อนๆชมกันเนาะ เพราะว่าโบก็เข้าไปแต่งห้องโบเล่นมาเหมือนกันนะฮะ ก็แอบสนุกและแอบ enjoy อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็รอชมว่าในอนาคตจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้มันเป็นแค่ช่วง early access อยู่นะฮะ ตัวเกมเนี่ยจริง ๆ แล้วจะเริ่มพัฒนาแบบว่าถึงขีดแบบสุดๆ ก็คงจะเป็นช่วงปลายปีนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองพอสมควรนะฮะ
Nice.
สำหรับราคาตัว Citizen Card เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าราคาเอ้ยมันย่อมเยาวหน่อยมันอยู่ที่4 Solana หรือราคาราวๆ 12,000 15,000 บาทประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างและเรื่องควรระวังอยู่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากการที่ถือ Genesis Citizen Card หรือ Standard Citizen Card เนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยในแง่ของfunctionality นะครับ เพราะว่าตัวทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็โอเคก็อนุญาตให้เพื่อนๆนั้นมีห้องที่เขาเรียกว่า mini pod ของตัวเองนะฮะหรือว่าห้อง pod ธรรมดานั่นแหละ ก็ตัวไซส์ที่มันแตกต่างจากไอตัว Ivory เนี่ยก็จะแค่ประมาณนี้เองนะครับ ส่วนตัว Genesis เนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด 10,000 ใบนะฮะ ส่วนตัวเจ้าตัว Standard เนี่ยจะเป็น Unlimited Supply นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะมีห้องอะไรเงี้ยเขาก็คงจะแบบเอ้ยเราก็ควรจะเปิดรับทุกคนแต่สำหรับ Genesis เนี่ยจะมีแค่ 10,000 ใบเท่านั้นนะครับ และล่าสุดเนี่ยก็เปิดขายไปเพียง 5,000 ใบเท่านั้น อีก 5,000 ใบเนี่ยในอนาคตก็จะเปิดขายอีกนะครับ ยังไม่ได้บอกนะว่าจะเปิดขายตอนไหน ก็แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยเอ้ยที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะมาซื้อ4โซอะในอนาคตเราอาจจะ อยากรอซื้อทีหลังเนี่ยก็ได้เหมือนกันยังมีโอกาสเป็นต้นสายอยู่เนาะส่วนบัตร Standard เนี่ยก็จะเริ่มเปิดขายภายในเดือน 4 ปีนี้นั่นแหละก็รอจับตามองได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นมองว่าเอ้ยเราเป็นคนตัวเล็กๆนิดนึงเราแบบว่าเอ้ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปลงทุนอะไรใหญ่มาก อยากแค่มีห้องแบบไว้คุยเล่นกับเพื่อนมาแต่งห้องเล่น หรือว่าแบบงุงงิงกับแฟนเนี่ยมันก็อาจจะซื้อแค่ Genesis มาเล่นกันก็ได้เนาะเพราะในห้องสำหรับ Genesis เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่แบบunique design pod มีคำว่า Genesis อะไรแบบหรูหราหมาเห่าอะไรขึ้นมาส่วนเจ้า Standard เนี่ยก็คือทั่วๆไปอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคงั้นถ้าเพื่อนๆเข้าใจกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวโบเปิดตัวอย่างดีกว่าว่าตัวเกมมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเกมเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาส่อง Downtown ได้เลย หรือถ้าหากว่าอยากจะเข้าไปดูพวกห้อง pod หรือว่าห้องแบบบัตร real estate อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องมี NFT พวกนี้ก่อนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยโบจะมาเปิดห้องของโบให้ดู แล้วก็จะมาเปิด Downtown ให้ดู ส่วนตัว pod เนี่ยโบขี้เกียจไปเชื่อมเปลี่ยน wallet เนาะแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างที่เราถ่ายคลิปไปเราอาจจะแบบเปลี่ยนใจก็ได้เรามาลองดูนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรู้สึกจะเป็นเกมให้เพื่อนๆทดลองเล่นดูนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเกมตัวนี้เดี๋ยวโบเปิดให้ดู เป็น Bronze Key Hunt นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาทดลองเล่นกันได้เลยเนาะนี่ก็คือจะเป็นห้องทั่วๆไปที่คนทุกคนสามารถเข้ามาได้เนาะเนี่ยเวลาเราสามารถกดพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ interact ใส่เกมอะไรเข้ามาได้เป็นเกม HTML ที่ทางแพลตฟอร์มเขาหรือว่าเจ้าตัว Portals เนี่ยจะคอยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดไมค์แล้วก็พิมพ์คุยได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ห้องพวกนี้ก็สามารถที่จะ edit อะไรได้หมดเลยนะครับ เอ๊ะทำไมโบมาเข้าเป็นตัวเล็กนี้นะ เดี๋ยวโบจะลอง เข้าไปดูแบบ downtown ดีกว่า เดี๋ยวจะลองเข้าไปดู downtown นะครับ สักครู่เนาะอันนี้โบออกแป๊บ โอเค นี่ฮะ ก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ไอ้นี้นะ แต่งตัวว่าตัวละครเราจะเป็นตัวยังไง แล้วก็ตั้งชื่อนะฮะ ซึ่ง Downtown ตรงนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดแบบเป็น Early Access เนาะให้กับคนที่ถือ Citizen Card แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของ pod หรือว่าเจ้าตัวแบบ Resident Card ที่มีชื่อว่า Ivory Onyx แล้วก็ Vision Card เนี่ยเข้ามาดูได้นะฮะ นี่น่าจะเป็นคนที่ชื่อทาโกยากิ ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนมายืนเต้นอยู่นะฮะ โบจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วกัน <laughs> ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะฮะ ในแง่ของ Early Access แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเล่นบนเบราว์เซอร์เลยเนาะเราไม่ได้ทำการแบบดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆก็ตามเข้ามาเลยนะฮะ ก็ถือว่าเอ้ยมันก็ทำออกมาเจ๋งพอสมควรเลย <laughs> เป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าโบชอบเสียงวิ่งมันอะเสียงวิ่งมันดูแบบตอกแตกตอกแตกเหมือนกับเวลาเราเล่นเกมพวกแบบผีอพาร์ตเมนต์หรือ Resident Evil อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ มาก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้preview กันแล้วว่าในนี้มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาวิ่งเล่นกันกับโบโบเนี่ยก็วิ่งได้เหมือนกันเนาะ มันก็คนละแนวกับบางโปรเจกต์ที่เราไปกาวกัน เช่นแบบ World Wide Web 3 อะไรเงี้ย ซึ่งในอนาคตเนี่ยตัว Portals เขาก็จะทำการ integrate โปรเจกต์ NFT ตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาในเกมเช่นกัน ก็แบบว่าเราอาจจะเปลี่ยน skin ในเกมได้เนาะเอ้ยมันก็ดูมีการเข้าถึงโลก Web3 ที่แบบจ๋าอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าจับตามองเลยนะครับ มางั้นก็ออกแล้วก็เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูอีกห้องนึงนะฮะ นั่นก็คือห้องที่แบบอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของอันนี้นั่นเอง มา อันนี้ห้อง ในเกม Portals เนี่ยเราสามารถตั้งรหัสไว้ได้นะ ว่าเอ้ยเราให้แค่คนบางกลุ่มเข้าเท่านั้น แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบล็อกห้องเอาไว้กะว่าจะให้เป็นชาวค่าขนมโบเบียนเนี่ยเข้ามาส่อง หรือว่าเข้ามาแบบพูดคุยเล่นกันในไลฟ์หรืออะไรอย่างงี้กันเนาะก็ <laughs> เดี๋ยวรอชมประกาศแล้วกันว่าตัวรหัสจะเป็นยังไงนะ ชาวค่าขนมอย่าลืมนะฮะ พอเราจะเข้าห้องเนี่ยเขาก็ให้เราทำการแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาตั้งชื่อเหมือนกันนะฮะนี่โบจะเป็นนิกาปุก้าแล้วกันนะฮะโอเค <laughs> ปุ๊บเข้ามา enter room ฮะเรียบร้อยครับโอเค น่ารักดี เป็นไงบ้าง อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นห้องเปล่าเลยนะฮะแปลว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถแบบเห็นได้ว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะขนาดนี้ อันนี้คือโบเข้ามาแต่งห้องเล่นแล้วนะฮะ ถือว่าแอบแต่งรกอยู่พอสมควร แต่โบชอบอะไรที่มันแบบดูแบบอบอุ่นแนบชิดอิงกายขนาดเนี้ยอ่ะปึ๊บเราก็สามารถที่จะ ส่องได้เลยว่าห้องมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง อันนี้ก็คือราคา 200,000 นะฮะ ไอ้บัตรราคา 200,000 นะมันได้แค่ประมาณนี้แหละฮะ ก็ตัวห้องเนี่ยมันก็จะให้เราแบบ edit ทุกอย่างเลยนะฮะ ซึ่งส่วนตัวโบก็เอาโอเคเอา NFT บางตัวที่มีเนี่ยมาแปะแปะไว้บนกำแพงนะฮะ แล้วก็ ตัวฟังก์ชันของตัวตู้เกมเนี่ยเราก็สามารถกำหนดได้เนาะ หรือว่าบางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยว่าแบบเฮ้ยเรากดแล้วมันจะแบบไปโผล่ที่ไหนโผล่ที่เว็บอะไรหรือว่าอันเนี้ย โบก็ใส่เป็นเกมเอาไว้ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดไมค์แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้เลย ซึ่งห้องนี้น่าจะรองรับได้ประมาณ 30 คนนะครับ ถ้าโบจำไม่ผิดเนาะเหมือนกับตรงนี้โบก็ทำเอาไว้ให้มันแบบเป็นการแบบคลิกกับเจ้าคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยโบดันไปใส่กำแพงตรงนี้ไง เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นสีดำๆเห็นไหมไม่สวยกลายเป็นคลิกยากเลยปุ๊บ แต่โบอย่างเงี้ยถ้าเกิดคลิกตรงเนี้ยมันก็จะไปเข้าแบบเว็บ Cryptobobo นะ แต่ว่ากำแพงบังอยู่ มองเห็นปัญหาแล้ว เดี๋ยวได้เอากำแพงออก ซึ่ง สำหรับคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยเราก็จะสามารถแบบเอ้ยชวนเพื่อนมาช่วยกันแต่งห้องได้เนาะก็เหมือนเล่น The Sim เลยอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้นะ แล้วก็ต้อง Owner Login ก่อนนะครับ เดี๋ยวโบจะลอง Owner Login ดูเนาะสักครู่ครับ โอเคเพื่อนๆฮะ sorry ครับ เหมือนว่าโบอ่ะพยายามจะเชื่อมต่อ wallet นะ แล้วก็จะล็อกอินอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยระบบที่มันยังไม่ค่อยเสถียรเนี่ย ก็ทำให้แบบเอ้ยเราเข้ามา sign in แล้วก็แบบว่าล็อกอินเข้ามาแบบ เขาเรียกว่า edit ห้องให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะ เมื่อวานโบเข้าเข้าออกออกเล่นตั้งนานอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ซึ่งโบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเข้ามาทดลองเล่นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบโอเค เดี๋ยวโบจะแปะ invite ให้แล้วก็เราก็เข้ามาเล่นในห้องโบกันแล้วกันนะครับ ซึ่ง password เนี่ยตอนนี้ โบก็จะใส่เป็นโบโบสแน็คไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ข้างใต้คลิปในส่วนคอมเมนต์เนาะก็อย่าเข้ามาถล่มอะไรเล่นกันแบบเละๆแล้วกัน แต่ว่าโบก็จะไม่ได้ออนไลน์ตัวเองอะไรทิ้งไว้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นอะไรกันก็ตามสบายเลยครับ เราจะได้รู้ไงว่าตัว Portal เนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะซื้อขึ้นเข้ามา 200,000 เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า หรือว่ามันเหมาะแค่เก็งกำไรเท่านั้น แล้วก็มีแค่ห้อง pod เล็กๆก็พอแล้ว ส่วนตัวโบแค่อยากได้พื้นที่สำหรับ community เฉยๆนะครับ ก็เลยแบบลองลงทุนหน่อย ลองเข้ามาดูหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งถ้าหากว่าหลายๆคนที่เป็น corporate มีบริษัทอยู่แล้ว หรือว่าเฮ้ยอยากจะจัดใหญ่หน่อยเนี่ย ก็ลองไปดูบัตรที่ราคาสูงกว่านี้หน่อยก็ได้ เช่นตัว Ivory เนี่ยจะอยู่ที่ราคาแค่ประมาณ 200,000 บาท ตัว Onyx เนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1 ล้านบาทนะตอนนี้ แล้วก็ตัวที่ใหญ่ที่สุดหรือ Vision Card เนี่ยที่ของ FTX กับ Binance เป็นเจ้าของอยู่น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณราวๆ 3 ล้านถึง 4 ล้านบาทหรือ 5 ล้านบาทนี่แหละ ก็ลองไปจัดกันได้ฮะ จัดแล้วก็เอามาโชว์โบ้หน่อยแล้วกัน โอเคเปล่า <laughs> โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราจะสามารถปรับโหมดได้นะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นโหมดกลางคืนครับ มันก็จะแบบดูทึบๆหน่อย จริงๆมันก็จะมีโหมดแบบตอนเช้าเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์ห้องเลยนะฮะ เราสามารถเปิดเพลงให้แบบเพื่อนๆทุกคนฟังกันก็ได้นะครับไปโอเค การตกแต่งห้องอะไรมันก็แล้วแต่สไตล์คนเลยครับ เฟอร์นิเจอร์อะไรเราก็ไม่ต้องซื้อนะ มันจะมีแบบให้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็คือเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนถ้าหากว่าใครอยากจะใส่ภาพแบบติงตองติงตองอัปโหลดจากพวกแบบเว็บไซต์ใส่เป็น image แบบลิงก์ URL อะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันลองไปเล่นกันดูนะครับไปงั้นจบแล้วนะฮะสำหรับรีวิวเจ้า Portals วันนี้อาจจะมีความขรุขระตะกุตะกะบ้างนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยก็คือว่าโบเนี่ยเด้งหลุดออกจากเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้บ่อยมากนะครับด้วยความที่ไม่เสถียรสำหรับวันนี้เนาะงงเหมือนกันว่าเอ้ยมันแอบเป็นอะไรนะฮะโดยปกติมันไม่ได้เป็นขนาดนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใจเย็นๆนะที่ดูก็อย่างหงุดหงิดกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะหรืออยากสนับสนุนโบเนี่ยก็แค่ให้ค่าขนมตรงนี้โบก็ขอบคุณมากแล้วนะครับไปงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับถ้าหากใครอยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้า Portals เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาส่องลิงก์หาลิงก์ใน Twitter ได้เลยนะฮะนี่เนาะลองหา Project Portals ที่ว่ามีโบติดตามอยู่นะครับจะได้ไม่เจอลิงก์ scam เนาะแล้วก็มากดตรงนี้เดี๋ยวก็จะเจอลิงก์พิกัดที่เราจะสามารถซื้อ NFT ได้นะครับไปงั้นไม่รบกวนเวลาทุกๆคนละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ